สามสองหนึ่ง
3 2 1โห
เฮ้ย
Dr. Henry
Jurassic World
เฮ้ยมี
Loomis, this is Zora Bennett,
ภาคอะไรเนี่ยจำไม่ได้
museum เหรอพิพิธภัณฑ์
our mission specialist.
โอ
Sorry, what mission?
้ อันนี้คือ
เฮ้ยเขาจะทำ mission อะไร
This would be a medical breakthrough that could save countless lives.
โอ้กราฟิกอุ้ยกราฟิกดีมากเลยอ่ะ
It comes from the largest dinosaurs on the planet. Oh my God. Fortunately for us, all these species exist in one isolated place.
สัตว์ประหลาด
ไดโนเสาร์
Can you be ready tomorrow?
ไดโนเสาร์ยาวมาก
I can guarantee your safety. I mean,
เฮ้ยอันนี้ก็ดู
more or less.
อันนี้ฟอสซิลน่า เลยอ่ะ
More or less.
มาดูฟอสซิล
ไม่เขาคุยกันเฮ้ยชายหาดเฮ้ยมีคนตกด้วย
He's your guy.
อ่ะ
You're the best
ใช่
at moving things and people in and out of places they shouldn't be.
เมื่อกี้เครื่อง บินขับไม่ระวัง
มา ที่
Keep up towards Barbados, avoid government patrol, but
เรือ
อ๋อเหมือน เขา จะทำ mission อะไรเนี่ย
there aren't that many anymore.
Why's that?
แหละนะทุกคน
No one's dumb enough to go where we're going.
อุ้ยเขาเป็นทีม
This island was the research facility
โอ้
for the original Jurassic
เขาต้อง ไปที่
ไปหา
Park.
research
พวก
ไม่ เขาต้องไปที่ research facility อันเก่า
We need DNA from the three biggest dinosaurs. Do we have to get a sample from an egg?
เขาอยู่อ๋อเขาต้องมาที่ เกาะอันนึงเกาะ
I suppose we could try and get it from the parent, but they're a flying carnivore
มีไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
the size of an F-16.
อยู่เลยเหรอ
อ๋อเขาต้องเข้ามาเพื่อเอา
Maybe we should make it quick.
item ที่จะช่วยโลกได้ สวยละจบละ สวยละ
โดนโดน
โอ้ย
โดน
โอ้ย
จะรอดไหมอ่ะ
These dinosaurs were too dangerous for the original park. Please don't say they're raptors.
จะมีคนทรยศกันไหม
They're raptors.
ไดโนเสาร์น่า กลัว
The worst of the worst
เลือดอะนั่นมัน T-Rex เห รอ
were left here.
T-Rex ใหญ่มาก
สวยละเด็กคนนี้
เจอแล้วไม่รอดไม่รอด
เอร่าใหม่ เกิดขึ้น
We put ourselves in a place we don't belong.
เจอทุกตัว
เฮ้ย ป้าโดนกัดขา
Survival is a long shot.
อ๋อโอ้มีไดโนเสาร์
What the hell are those?
น้ำกลับมาด้วย
They're helping the Mosasaur defend territory, stalk, hunt.
ลืมไปเลย
None of what you just said is good.
อ้าโดนเรือโดนกัดโดนกัดโดนกินเฮ้ยมันเหมือนเป็นจระเข้เลยนะไอตัวไอโมโนซอรัส
โดนโอ้โห ลื่น หุย จระเข้แบบเหมือนที่จระเข้มันมีปีกอะที่แบบ
ก็คือ
มัน เดี๋ยวดูก่อน
ก็คือดูเหมือนว่าพวกเขา ต้องการอะไรที่จะช่วยโลกหรือเปลี่ยนแปลงโลก แล้วก็เขาก็คุยกันเกี่ยวกับหน้าที่
โอ้
mission อันหนึ่งที่ต้องไปที่ research facility เหรอเนี่ย แล้วก็เมื่อเขาไปที่ research facility เขาก็เจอเกาะเต็มไปด้วยไดโนเสาร์เหรอ ซึ่งมันอาจจะมีใครที่ทรยศก็ได้
ดูก่อนดูเกาะก่อน
ก็เกาะเป็นแบบนี้
นี่ อ๋อ อ๋อ
ซึ่งพวกเขาไปที่ research facility แล้วมันมี era ใหม่แล้วก็มีไดโนเสาร์น้ำด้วย
รู้ละ ความรู้สึกเขาอะ ไดโนเสาร์คือ
ซึ่งพวกเขาต้องการวัคซีนหรืออะไรนี่แหละจาก
ไม่รู้จะไหน ไหน
research facility เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงโลกนะเนี่ย แล้วก็มันมีไดโนเสาร์อยู่ในแคปซูลด้วย ไม่ว่ายังไงคนพวกนี้น่าจะโดนกินแน่ เขาเตรียมปืนมาด้วย แต่ปืนพวกนี้
ช่วยอะไรไม่ได้
หยุด T-Rex ไม่ได้หรอก แล้วก็มีไดโนเสาร์แบบยังมีไดโนเสาร์มีชีวิตอยู่บนเกาะนี้นะ แล้วก็แบบมันมีไดโนเสาร์ตัวหนึ่งที่อยู่ในแคปซูล แล้วก็ คนพวกนี้สวย แล้วเราก็อยากรู้เหมือนกันเขาจะอยู่รอดน้ำตกนี้หรือเปล่า
ใช
แต่แบบเราช็อกตรงนี้แบบ
่
มีไดโนเสาร์น้ำกลับมามันหน้าตายังไง
แบบ
มันมีแบบตรงนี้อยู่บนตัวของมัน แล้วก็ อ๋อ เป็นตัวนี้แบบจระเข้นิดๆ
เนี่ยมันมีปีกด้วยอ่ะ
เออ
นั่นน่ะ แล้วมันพุ่งขึ้นมามันก็เลยเรือหล่น
ออกมาปีนี้นะทุกคน
ใช
แล้วก็ตรงนี้เหมือนเป็นท่าเรือ
่
ซึ่งคนหนึ่งขับไม่ดีตกน้ำเลย ดีนะที่ไม่มีไดโนเสาร์อะ
อืม
แล้วมันมีไดโนเสาร์คอยาวเราไม่ได้ดู detail นี้
ดู ที่ฉันน่ากลัวที่สุดคือหาง
หางยาวมาก
ดูหางมันดิ แบบกระดูกน่าจะแบบ
ซึ่งเราคิดว่าพวกเขาต้องไปที่
เลี้ยวอะ
research facility เอาวัคซีนอันหนึ่ง แล้วก็ขึ้นเรือหนีจากเกาะนี้ แล้วก็เอาอะไรที่เก่าแก่นี่แหละ
เยอะมาก
เขาถือไข่ไดโนเสาร์อันสุดท้ายเหรอ เราไม่รู้นะ เขาต้องหาอะไรเก่าแก่ในที่เก่าๆนี้นี่แหละ
นี่คือ trailer
แล้วเขาก็ต้องหนีทางเกาะแต่ว่า
ดู
เขาจะโดน
ไม่ได้ร้อนก่อน
ไดโนเสาร์พวกนี้ก็
ไดโนเสาร์เยอะมาก
เป็นไดโนเสาร์น้ำ ซึ่งเราจำได้แค่ไดโนเสาร์น้ำใน Jurassic Park หรือ Jurassic World นี่แหละ ในภาคที่แล้วอะที่มีไดโนเสาร์น้ำอยู่ตรงหน้า
อืม
park อะอยู่ในน้ำอะ
ฉันก็จำได้
โอเคก็ไอตรงเนี้ยดูเหมือนว่าพวกเขาต้องเงียบ การเงียบคือสิ่งเดียวที่จะรอดนะทุกคน เอ้ย อันนี้เป็น raptor หรือ T-Rex ก็คิดว่ากรงเล็บใหญ่ขนาดนี้อาจจะไม่ใช่
เออจริง
raptor มั้ง น่าจะเป็น raptor เผ่าพันธุ์ใหม่หรือว่าอะไร เออ ไม่ใช่ T-Rex หรอก
เล็บยาวมาก
แล้วก็คือ อ๋อ เขาใช้ flare เหรอ ตอนอยู่ในน้ำเขาต้องไปใน swamp ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย พวกเราต้องมาดูกันนะทุกคนว่าพวกเขาจะรอดหรือเปล่า
ก็น่าจะมีคนที่เขา อยู่ที่ที่ปลอดภัยแล้วก็ ใช้วิดีโอโทรหากัน คุยกัน เออใช่
บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบาย
ดีมาก
อันนี้ออกมาตอนไหนนะ
เพลง
เพลงฟังเพลงก่อน
ฟังแล้ว
Jurassic Park.
เพลง ลึกลับตื่น
We need DNA from the
เต้น
แอมเบอร์
three biggest
มาก
ลึกลับ
dinosaurs.
เราจะรู้กันไหมว่าเขาจะรอดกันไหม
เออ
ดูกันว่าเขาจะรอดอุ้ยเดี๋ยว
ฟังเพลงแล้ว
We could try and get it from the parent.
ย้อนกลับ ใหม่ดิ ย้อนกลับใหม่ดิ
Have to get a sample from an egg?
เออ ย้อนกลับใหม่กัน
I suppose we could try and get
ลึกมากใหญ่มาก
เออเพลงนั้นดีเข้ากับหมอกมันแบบเพลงมันตื่นเต้นดี
ใหญ่มาก เออ
I suppose we could try and get it from the parent, but they're a flying carnivore the size of an F-16.
น่าจะเพลง ไม่รู้ว่า
เพลงใหม่
ใหม่มั้ง
แล้วก็ เพลงเก่าด้วยนิดๆเนาะ
Maybe we should make it quick.
โอ้เขาหา
จำไม่ค่อยได้
ไม่รู้มันเหมือนฟอสซิลเลย
เพลงตื่นเต้นดีเหมือนเขาเตรียมพร้อม
อืม
เออแต่ว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพลงเก่าแต่ว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นเพลงใหม่เนี่ยแหละ
Maybe we should make it quick.
แบบไดโนเสาร์มันอยู่ทุกที่เลยอะ
เอออันนี้แบบลึกลับ
นี่อันเนี้ยฉันชอบเห็น
เข้ากับเหมาะตื่นเต้นดีนะเพลงแบบตื่นเต้นดีอะเหมือนเขาจะไปสำรวจอะ
อุ้ย
These dinosaurs
แล้วก็บางแบบ
be too
เกาะใหญ่มาก
เขาเหมือนเขาจะ
dangerous for the original car.
จะรอดกันไหมเนี่ย
ช่วย เกาะ
Please don't say they're raptors.
แล้วก็ตื่นเต้นดี
Raptors. The worst.
เพลงดีสุดยอดนะทุกคน
มีหลายคนเลยแต่ไม่รอด
เพลงเหมาะกับแต่ละฉากเพลงตื่นเต้นดีนะทุกคน
ไม่รอด
บ๊ายบาย
เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยเด็กเขาก็อยู่ด้วยเนาะ
เออแต่ว่า
เขาไม่รอดหรือเปล่า
เขาน่า
แล้วเขาหล่นเรือ
ผู้หญิงเขาน่าจะช่วยมั้ง
หล่นเรือ
หมายถึง ผู้หญิงคนโตเขาน่าจะช่วย
บ๊ายบายดีมากรีบไปดูกันนะทุกคนมันจะ
อยู่ตรงไหนก่อน
อ อกไม่กี่วันนี้นี่แหละ โอเคบ๊ายบาย